ทีนี้อุ๊งอิ๊งมีท่าทีอย่างไรเมื่อคนวิพากษ์วิจารณ์เธอหูยฟัดแหลกและแหกค่ายเลยนะฮะ
لتلبية الطلب العالمي المتزايد على
ก็
ยิ่งกว่าแหกค่ายนรกเดียนเบียนฟูอีก
الإمدادات الغذائية.
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ อิงเนี่ยเป็นคนที่จุดเดือดต่ำ อันนี้จุดเดือดต่ำแล้วตอบโต้ตลอด
ใช่ มั่นไง มั่น
วก
อ่ามีความมั่น
<laughs> เซล อ่านี่คือเจ้าตัวเนี่ยลงรูปแล้วก็ปรากฏว่ามีคนไปคอมเมนต์ อย่างน้อยศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลให้มีในสมองบ้างครับพี่แค่ประโยคแรกพี่จี๊ดไหม
จี๊ดเซ่คือคนอย่างนี้คนมองว่าเฮ้ยมึงไม่มีอะไรในสมองมึงเลยเหรอทุกอย่างมึงฝากไว้ใน iPad หมดเลยเหรอเดี๋ยวมึงก็ก้มดูเดี๋ยวมึงก็ก้มอ่านเดี๋ยวมึงก็ก้มดู
iPad
iPad คือสมองมึงหรือยังไง
iPad หายคือสมองหายเออภาพเป็นแบบนั้น
เออ ก็ได้ถ่ายโอนสมองไปอยู่ใน iPad หมดแล้วเขาจึงบอกว่าเฮ้ยเอามาไว้ในสมองบ้างเด้เออ
บ้างบ้างโหลดมาไว้บ้าง
เออ
นี่กำลังจ้องมองคนคอมเมนต์อยู่เห็นไหมระดับตาสายเดียวกันเลยอย่างน้อยศึกษาข้อมูลให้มีในสมองบ้างครับประโยคแรกก็จี๊ดแล้ว
จี๊ด
ก้มหน้าอ่านจาก iPad มันดูหน้าขายหน้าประเทศจี๊ดยิ่งขึ้น
อืม
ประยุทธ์ว่าแย่แล้วอ้าวลุงลุงก็อยู่ดีๆ
เอ้า พูดอย่างนี้
ลุงก็อยู่ดีๆคือแฟนคลับลุงจี๊ดนะ
กูก็จี๊ดหนักเข้าไปอีกอะเซ่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อิงจี๊ดนะ
เออ
ประยุทธ์ว่าแย่แล้วคนนี้แย่พอกันหรือว่าแย่กว่าด้วย
เอา
มั่นใจว่านี่ต้องเป็นด้อมส้มชัวร์
อืม
<laughs> ได้ค่ะอิงไม่รอช้าค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะไม่ใช่ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะรบกวนดูข่าวบวกหาข้อมูลเยอะๆนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อืม
เวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันค่ะมันเป็น commitment หรือพันธกรณีหรือข้อตกลง เป็นสิ่งที่ต้องบันทึกค่ะ อ่านทุกคนตั้งแต่ชีคถึงนายกเลยค่ะลองหาข้อมูลเพิ่มดูเนาะ ถ้าเป็น
<laughs>
ขอโทษขอโทษ ถ้าเป็น
inner หนูก็มาเต็มนะคะ
เออ อันนี้อันนี้คือแบบขำตัวเองอะขอขออภัยคุณเองขออภัยคุณผู้ชมแบบคือถ้าเป็นเราเราโดนด่าขนาดนี้ว่าเราไม่มีสมองสมองที่ iPad เราเป็นฉันฉันก็โกรธนะเออ
ใช่
ถ้าเป็น bilateral หรือว่าทวิภาคีส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไปแล้วก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่านก็จะสร้างคนเธอทำไมเธอต้องไทยคำอังกฤษคำ ส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไป
ให้รู้ว่าฉันมีสมอง
แล้วก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่านก็จะสร้าง connection ที่ดีค่ะดูแค่หัวข้อให้ครบถ้วนไม่มีใครแย่กว่าใครหรอกค่ะทุกคนมีความสามารถกันคนละด้านค่ะเปิดใจกว้างๆลองให้โอกาสตัวเองลดอคติลงจะมีความสุขขึ้นค่ะ แล้วก็คนก็มา reply เชียร์นายกเป็นจำนวนมากเลยนอกจากนี้เจ้าตัวเนี่ยนี่ไงเขาถึงได้แซวว่าเป็นนายก ไอ จี นี่ไง
อืม
ก็คือ เพิ่มเติมลงใน ไอ จี Story บอกชี้แจงหน่อยนึงแล้วกันเนาะนี่นายกพูดนะสำเนียงนายก
จ้ะ
นะ
ไม่ซีจ้ะ
อ่า ไม่ sure <laughs> คือตอนก่อนไปก็เตรียมตัวค่ะว่าต้องอ่านหรือต้องเป็นรูปแบบไหนคนอื่นเขาทำยังไงกันไม่ใช่ไปเฉยๆไม่ทำการบ้านค่ะงานระดับประเทศจะไปแหวกแนวคนอื่นเขาก็คงไม่ใช่แล้วก็อีโมจิหน้ายิ้มอ้าปากและเหงื่อตก
<laughs>
ไม่ต้องกลัวเลยคุณอิงคุณอิง reply story แบบนี้นะคนก็เข้าไปแบบพี่อิงพี่อิงทุ่มเทสุดความสามารถในทุกๆงานพี่ทำดีมากๆแล้วขอให้คนที่เป็นพลังลบให้แต่คนอื่นหรือสิ่งไม่ดีอะไรมาทำลายความตั้งใจนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ค่ะ ชุ่มค่ะ
นายกตอบกลับเลยอ่ะพี่ขอบคุณค่ะถ้าอยากจะให้ข้อมูลอะค่ะว่าได้นะยินดีรับฟังแต่สวนกลับตลอดนะ
ค่ะยินดีรับฟัง
<laughs> แต่ว่าบนพื้นฐานของการไม่รู้จริงมันก็จะบอกกันนิดนึงแหละเนาะก็ติดคำว่าเนาะเนาะ
น่ารักอ่ะ
อืม ไม่อ่ะพี่ถ้าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแพทองธารในบริบทอื่นโอเคแต่ถ้าเป็นแพทองธารบริบทนายกเราไม่โอเคนะเราไม่โอเคนะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ ควรจะซีบ้างนะคะ
คืออย่างนี้พี่ปูนิดนึงนะคะฟังอาจารย์สมเกียรติดรสมเกียรติอ่อนวิมลน่ะ
อืม
ท่านบอกว่าเอาล่ะถึงแม้กลุ่มคนใดๆก็ตามจะมีอคติกับคุณอิง แต่ต้องวางเอาไว้ถ้าในฐานะที่คุณอิงเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทย
อืม
เป็นตัวแทนผู้นำไทยแล้วไปต่างประเทศ
ใช่
กลับมาบ้านเราค่อยเล่นงานแต่ถ้าเกิดไปต่างประเทศอ่ะเออส่งกำลังใจเชียร์ก่อนเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องประเทศชาติเราต้องวางอคติทางการเมือง
ก็นี่ไงกลับมาแล้ว
แต่ดูคือพอเราดูพลังงานนายกปุ๊บอะ
คือมันเชียร์ไม่ได
ไอ้ที่เราอยากเออ้ไอ้ที่เราอยากจะเชียร์ก็คือแบบ
ไงเข้าใจไหม มันเชียร์ไม่ไหวค่ะ
เนาะ เนาะ
คือถ้าไหวก็เชียร์แหละประเทศคือประเทศแต่อะไรที่มันไม่ไหวและไม่ใช่มันก็ไม่สามารถนะคะ
อืม อืม อืมอืม
cannot ค่ะเข้าใจไหมคะ
อืมอืม
เอ อ อย่างไรก็ตามจะแนะนำอุ๊งอิ๊งอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ความที่เราเป็นนายกรัฐมนตรี การลงมาตอบโต้เองเนี่ย คนคอมเมนต์สนุก
ใช่
เขาไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะ เขาทำให้คุณตะบะแตกได้ไฟธาตุแตกได้เขาจะสนุกต่อไปไม่ว่าคุณจะอวดฉลาดหรือเอาข้อมูลใดๆฟาดกลับเขาคุณแพ้ คุณเป็นนายก คุณไม่ใช่อีสาวโซเชียลคนหนึ่ง
อืม
ที่มานั่งใครตอบอะไรกูกูตอบกลับหมดไม่ใช่ค่ะวันนี้ประเทศชาติมาก่อนค่ะเธอ ปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายและที่อื่นๆอีกเยอะแยะกำลังลามมาสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเอาเวลาไปโฟกัสตรงนั้นเถอะค่ะ ยิ่งอุ๊งอิ๊งมาต่อปากต่อคำด้วยตัวเองราคาตัวเองยิ่งถูกลง และคนคอมเมนต์ยิ่งสนุก เขารู้สึกว่าเวทีนี้กูได้ฟัดกับนายกตัวต่อตัวเว้ย
อื
เขาไม่มีต้นทุนอะไรที่จะเสีย คุณเนี่ยมีต้นทุนหน้าตักที่เทหมดไปกับการไม่ควบคุมอารมณ์อันนี้ คุณชนะคนคนนั้นแล้วยังไงอะอุ๊งอิ๊ง คุณกลายเป็นนายกที่ดีที่มีประสิทธิภาพสังคมสรรเสริญด้วยใจจริงเลยอ่ะ อย่าอยู่กับคำยกยอปอปั้น เราจะไม่พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
นะครับ